คุณคมสันล้ม Kerry มาแล้ว อีกไม่นานเนี่ยเขาหวังว่าจะล้ม 7-Eleven ของเจ้าสัวด้วย มันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ โจทย์ทางกลยุทธ์ที่คุณคมสันจะต้องแก้คืออะไรบ้าง ในวิดีโอนี้ผมจะมาวิเคราะห์ในเชิงลึกของกลยุทธ์ให้ฟังนะครับ สวัสดีครับ ผมโจ้นะครับ ผมเป็นที่ปรึกษากลยุทธ์และการตลาดให้กับองค์กรในประเทศไทยมามากกว่า 10 ปีแล้วครับ ซึ่งเมื่อไม่กี่วันมาเนี้ยผมได้ดูที่คุณคมสัน CEO ของ Flash Express เขาพูดถึงเรื่องหนึ่งที่ผมมองว่ามันสะเทือนวงการมากๆ นั่นก็คือเรื่องที่เขาอยากจะไปเขย่าบัลลังก์ของ 7-Eleven ของเจ้าสัว CP ซึ่งสิ่งที่มันน่าสนใจมากๆสำหรับผมก็คือว่าคนที่อยากจะเขย่าบัลลังก์ของ 7-Eleven เนี่ยมันไม่ใช่แค่คุณคมสันเป็นคนแรก เราลองดูได้เลยนะครับว่ามันมีเจ้าสัวเยอะแยะมากมายที่อยากจะแบ่งเค้กจาก 7-Eleven มานานแล้ว ไม่ว่าจะเป็น Family Mart Lawson Top Daily Jiffy CJ More Mini Big C ทุกเจ้าที่ผมพูดมาเนี่ย ก็ล้วนแล้วแต่อยากจะแบ่งเค้กจากเจ้าสัว CP ทั้งนั้น แต่ถ้าถามว่าใครสามารถยืนระยะ และสามารถยึดส่วนแบ่งในตลาดไปอย่างมีนัยสำคัญ ผมบอกได้เลยนะครับว่าตอนนี้เราก็คงจะเห็นกันอยู่แล้วนะครับว่ามันแทบจะไม่มีเลย เหตุผลมันชัดเจนมากนะครับว่า 7-Eleven เนี่ยเขาไม่ได้แข่งแค่หน้าบ้านเพียงอย่างเดียว หลังบ้านของเขาทั้ง supply chain logistics ระบบเทคโนโลยี และแบรนด์ที่มันฝังลึกในใจของคนไทยหลายๆ คนเนี่ย อะไรพวกนี้มันเป็นสิ่งที่แบรนด์อื่นๆ ยังทำได้ไม่ดีเท่า ดังนั้นการที่คุณคมสันบอกว่าเขาอยากจะมาแข่งขันในตลาดนี้มันไม่ใช่แค่การมาแข่งขันในร้านสะดวกซื้อ แต่มันคือการที่คุณคมสันเอง เขาจะมาท้าชนกับระบบที่แข็งแรงที่สุดในประเทศเรา ซึ่งจากที่ผมไปฟังคุณคมสันมาเนี่ย มันก็มีหลาย ๆ อย่างที่น่าสนใจนะครับว่าเขาจะทำยังไง อย่างในเรื่องที่1เนี่ยเขาอยากจะปฏิวัติเรื่องของค่า GP เพราะเขามองนะครับว่าร้านสะดวกซื้อทุกวันนี้เขาคิดค่าส่วนแบ่งมากจนเกินไป เพราะถ้าใครที่เคยทำสินค้าเข้า 7-Eleven เนี่ยจะรู้นะครับว่า GP มันโหดมาก ถ้าใครที่เป็นแบรนด์ใหม่เข้าไปเนี่ยส่วนมากก็จะโดนค่า GP ประมาณ 40%แต่ถ้าเราเป็นแบรนด์ที่มีชื่อเสียงอยู่แล้ว มียอดขายเยอะ ๆ อยู่แล้วเนี่ยอันนี้เราอาจจะต่อรองให้มีค่า GP ที่ลดลงได้ แต่ถ้าเป็นแบรนด์ใหม่ที่ยังไม่ค่อยมีใครรู้จัก อย่างน้อยเราจะต้องโดน 40%แน่นอนครับ ดังนั้นเนี่ยคุณคมสันเขามองนะครับว่าเนี่ยมันเป็น pain point ที่ทำให้ผู้ผลิตและซัพพลายเออร์เขายังหายใจไม่ทั่วท้องถ้าขายของในร้านสะดวกซื้อแบบนี้ เขาก็เลยมองนะครับว่าเขาจะทำระบบที่มันสามารถบริหารจัดการทำให้เขาสามารถคิดค่า GP ได้ลดลง ซึ่งผมเดานะครับว่าอาวุธลับของคุณคมสันเนี่ยมันน่าจะเป็นเรื่องของโลจิสติกและระบบการบริหารคลังสินค้า เพราะคุณคมสันเองเนี่ยเขาบริหาร Flash Express มาเกือบ 10 ปี ผมมั่นใจนะครับว่าเขามีประสบการณ์ในด้านนี้มากพออยู่แล้ว อย่างการที่เขาสามารถเอาชนะ Kerry ได้เนี่ยมันไม่ใช่ว่าเขาตัดราคาเพียงอย่างเดียว แต่เขาสามารถบริหารระบบการขนส่ง และจัดการสต็อกสินค้าได้ดีกว่า ตรงนี้ผมมองว่าคุณคมสันเองเขาจะเอาโน้ตฮาวที่เขามีเนี่ยเอามาประยุกต์ใช้กับธุรกิจร้านสะดวกซื้อ เขาคงจะเล็งเห็นแหละครับว่าเขาจะสามารถลดต้นทุนหลังบ้านได้ จนสามารถผลักดันให้ซัพพลายเออร์ของเขา มีกำไรสูงขึ้น และคุณคมสันด้วยความที่เขาอินกับเรื่องเทคโนโลยีมากๆเนี่ยเขาน่าจะดึง AI เข้ามาช่วยพอสมควร ไม่ว่าจะเป็นในระบบโลจิสติกที่เขาน่าจะใช้อยู่แล้ว การวิเคราะห์พฤติกรรมของผู้บริโภค และการสร้าง customer experience ให้ร้านเนี่ยกลายเป็น smart convenience store มากยิ่งขึ้น ไม่ได้เป็นร้านสะดวกซื้อแบบเก่าที่พึ่งแค่พนักงานเป็นหลัก ซึ่งในหัวข้ออื่นๆที่คุณคมสันพูดมาเนี่ยผมมองว่ามันไม่ได้เป็นตัวที่น่าสนใจเท่ากับ 2 ตัวนี้นะครับ ดังนั้นเท่าที่เราฟังมาเนี่ยเราก็จะเห็นนะครับว่าหนึ่งในสิ่งที่คุณคมสันอยากจะทำมันก็หนีไม่พ้นกลยุทธ์เดิมที่เขาคุ้นเคย นั่นก็คือจะบริหารหลังบ้านยังไงให้เขาเนี่ยสามารถตัดราคาคู่แข่งได้ แต่ผมบอกเลยนะครับว่าคู่แข่งครั้งนี้ของคุณคมสันเนี่ยเขาไม่ได้เป็น Kerry แล้ว และมันเป็นมากกว่าแค่ 7-Eleven ด้วยซ้ำ เพราะการที่เราจะไปแข่งขันกับธุรกิจของเครือ CP เนี่ยมันแทบจะไม่ต่างอะไรกับการที่เราจะต้องแข่งกับทั้งเครือเลยก็ว่าได้นะครับ ซึ่งตรงนี้ผมเลยมองว่ามันเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากๆ เพราะก่อนหน้านี้เจ้าสัวหลายๆคนเอง เขาก็พยายามแข่งขันมาแล้ว แต่มันไม่ประสบความสำเร็จสักที อย่างเครือเซ็นทรัลเนี่ยเขาพยายามมาหลายสิบปีแล้ว ในตอนแรกเขาใช้ Family Mart แต่ตอนนี้เขามาใช้ Top Daily แล้ว เราก็เห็นนะครับว่าความพยายามหลายสิบปีที่ผ่านมา มันก็ยังไม่ประสบความสำเร็จมากพอ เพราะว่า 7-Eleven เขาก็ยังกินส่วนแบ่งในตลาดมากขึ้นเรื่อยๆ อยู่ดี ผมก็เลยมองนะครับว่ากลยุทธ์ที่คุณคมสันจะเอามาสู้กับ 7-Eleven เนี่ยมันน่าจะต้องเป็นกลยุทธ์ที่เด็ดมากๆ มันเป็นสิ่งที่น่าจับตาดูมากๆครับ เพราะในมุมมองของผมเนี่ยผมมองนะครับว่าสิ่งที่คุณคมสันพูดมาเนี่ยมันยังไม่ใช่อาวุธที่จะสามารถแข่งขันกับเจ้าสัวได้อย่างมีนัยสำคัญ เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าทำไม เหตุผลก็เป็นเพราะว่าการที่เขาไปลดค่า GP เพื่อที่จะให้คู่ค้าของเขามีกำไรมากยิ่งขึ้นเนี่ยอะไรพวกนี้มันฟังแล้วดูดี แต่ปัญหาก็คือว่าลูกค้าในตลาดไม่แคร์เพราะลูกค้าในตลาด mass เนี่ยเขาคิดแค่ง่ายๆนะครับว่าของที่เนี่ยราคาเท่าไหร่ มีของที่เขาอยากจะได้หรือเปล่า แล้วร้านเนี่ยมันอยู่ใกล้เขาไหม ถ้า 3 ข้อนี้ไม่ตอบโจทย์ ต่อให้หลังบ้านเราดีกับคู่ค้ามากแค่ไหนเนี่ยลูกค้าในตลาดก็ยังจะเดินเข้า 7-Eleven อยู่ดี อันนี้มันคือความเป็นจริงที่เราจะต้องยอมรับให้ได้ในโลกของธุรกิจนะครับ แล้วอย่างเนี่ยเคสที่จะตัดเรื่องของกำไร GP แล้วเอาไปให้กับคู่ค้าเนี่ยจริง ๆ แล้วมันมีคนทำไปแล้ว ยกตัวอย่างเช่น Family Mart กับ Lawson เนี่ยตอนเข้ามาไทยใหม่ๆ เขาก็ใช้โมเดลที่แฟร์กับคู่ค้าของเขาเหมือนกัน และยังไม่พอเนี่ยเขายังเสนอตัวเลือกใหม่ๆ ให้กับลูกค้าด้วย แต่ถ้าเราไปดูเขาในตอนนี้ 10-20 กว่าปีที่ผ่านมา เพื่อนๆคิดว่าเขาสามารถได้ส่วนแบ่งในตลาดอย่างมีนัยสำคัญจาก 7-Eleven ไหมครับ เพราะลูกค้าในตลาด mass เนี่ยถ้าเขาไม่ได้เห็นถึง benefit ของเขาอย่างชัดเจนมากๆ เขาไม่มีทางเปลี่ยนร้านที่เขาคุ้นเคยอยู่แล้วหรอกครับ ดังนั้นผมก็เลยมองไงครับว่าในมุมของการที่เราจะไปลดค่า GP มันเป็นแค่จุดขายระยะสั้นเท่านั้นให้กับซัพพลายเออร์และคู่ค้าต่างๆ ที่บางกลุ่มเนี่ยเขาจะมาเปิดตลาดกับคุณคมสัน แต่ถ้า end user หรือว่าลูกค้าจริงๆในตลาด เขาไม่ได้รู้สึกว่าเขาได้อะไรด้วยตรงๆ เช่น ราคาที่ถูกกว่า ของที่หลากหลายกว่า ทำเลที่มันสะดวกกว่า สุดท้ายลูกค้าก็จะไม่เข้าร้านมากพอ volume มันก็จะไม่ได้ และถ้า volume ไม่ได้เนี่ย คู่ค้าเขาก็ไม่ทำงานกับเราต่อจริงไหมครับ แล้วสิ่งหนึ่งที่หลายคนเข้าใจผิดมากๆเลยเนี่ยก็คือว่าจุดแข็งของ 7-Eleven มันคือการที่เขามีจำนวนสาขาเยอะ ซึ่งจริงๆ แล้วเนี่ยมันเป็นปัจจัยที่ช่วยทำให้เขายึดตลาดได้ แต่มันไม่ใช่จุดชี้ตายนะครับ เพราะจุดชี้ตายจริงๆของ 7-Eleven เนี่ยมันคือกลยุทธ์ของการเลือกอาหารมากกว่าครับ เพราะถ้าใครอยู่ในวงการนี้เราก็จะรู้นะครับว่าโครงสร้างรายได้ของ 7-Eleven แต่ละสาขา มันไม่ได้มาจากของทั่วไป เช่นขนมน้ำดื่มหรืออะไรต่างๆนานา แต่มันมาจากพวกอาหารทั้งนั้น อย่างอาหารที่พร้อมรับประทานหรือว่า ready to eat เนี่ย หรือแม้แต่กาแฟสดของเขา มันเป็นสิ่งที่ดึงคนเข้าร้านทุกวัน เพราะเพื่อนๆลองคิดดูนะครับว่าถ้า 7-Eleven มีของตามที่ร้านโชห่วยมีเนี่ย เขาไม่มีทางชนะ Family Mart Lawson หรือ Mini Big C ได้หรอกครับ เหตุผลก็เป็นเพราะว่าสินค้ากลุ่มพวกนั้นเนี่ยมันไม่ได้เป็นอะไรที่สร้าง habit หรือว่าพฤติกรรมของลูกค้าที่เขาจะต้องเดินเข้าร้านเราบ่อยๆ เพราะในความเป็นจริงเนี่ยสิ่งที่ทำให้ลูกค้ากลับเข้ามาบ่อยๆ มันคือสินค้าที่เราเรียกว่าสินค้าสร้างพฤติกรรม ซึ่งการสร้างพฤติกรรมมันไม่มีอะไรที่สามารถทำได้ดีกว่าอาหารในระยะยาวนะครับ ดังนั้น 7-Eleven เขาไม่ใช่แค่ร้านสะดวกซื้อ แต่เขาเป็นร้านที่ตอบโจทย์ปัจจัยพื้นฐานของพวกเรา และเขาสร้างนิสัยให้คนไทยหลายๆคนเนี่ยจะต้องพึ่งเขามากขึ้นเรื่อยๆ อะไรพวกนี้แหละครับ มันคือการสร้าง Ecosystem ในแบบของ 7-Eleven ซึ่งการที่ใช้อาหารดึงคนเข้ามา มันเป็นกลยุทธ์ที่ได้ผลเสมอ ในเชิงของการสร้างยอด traffic นะครับ ถ้าไม่เชื่อเราลองไปดูห้างสรรพสินค้าได้ เขาก็ใช้อาหารในการดึงคนเหมือนกัน เราเลยจะเห็นนะครับว่าเขามักจะทำอีเวนต์อะไรที่เกี่ยวกับอาหารตลอด เพราะอาหารเนี่ยมันดึงคนได้เสมอครับ ดังนั้นผมก็เลยมองไงครับว่าการที่คุณคมสันจะไปแข่งในธุรกิจร้านสะดวกซื้อเนี่ยมันไม่ใช่เกมของการกระจายสินค้า หรือว่าระบบโลจิสติกนะครับ แต่เขาจะต้องลงไปแข่งกับจุดแข็ง หรือว่า core strength ของ CP นั่นก็คือธุรกิจอาหารครับ แล้วถ้าคุณคมสันไม่มี killer product ในด้านอาหาร หรือว่าสินค้าที่มันเด็ดมากๆที่เกี่ยวกับอาหารในร้านของเขาเนี่ย มันอาจจะเป็นโจทย์ที่ท้าทายมากๆนะครับว่าเขาจะดึงคนเข้ามาในร้านยังไงจาก 7-Eleven ผมก็เลยมองนะครับว่าถ้าเราไปดูอีกมุมหนึ่งคุณคมสันไม่ได้ชนกับ 7-Eleven ตรงๆ แต่หันมาแหวกแนวทำร้านสะดวกซื้อสมัยใหม่ไปเลย มีอาหารพร้อมทาน มีระบบไร้พนักงาน อันนี้ผมมองว่ามันอาจจะแปลกใหม่มากๆ จนคนให้ความสนใจในตอนแรก เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าทำไมผมถึงมองในมุมนี้ เพราะอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่า มันมีหลายแบรนด์มาก ๆ ที่พยายามแข่งขันในรูปแบบและเกมเดียวกับ 7-Eleven เวลาผ่านมา 20 กว่าปีแล้วเนี่ยยังไม่สามารถมีใครชนะเขาได้ ตรงนี้มันทำให้เราเห็นชัดเจนเลยนะครับว่า positioning ของ 7-Eleven เขาแข็งแกร่งมาก ๆ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราจะไปแข่งขันในมุมเดียวกับเขา โอกาสน้อยมากนะครับที่เราจะสามารถชนะเขาได้ ถ้าคุณคมสันจะแข่งขันกับเขาจริง ๆ ผมมองว่าหนทางเดียวที่จะทำให้มันเกิดผลได้ นั่นก็คือคุณคมสันเนี่ยเขาจะต้องสร้าง category ใหม่ให้กับตลาดนี้ไปเลยครับ เพราะถ้าไปแข่งขันกับ 7-Eleven โดยตรง ผมมองว่ามันมีจุดตายเยอะจนเกินไป ที่ทำให้ใครไม่สามารถโค่น 7-Eleven ได้สักที เพราะเราต้องไปดูเรื่องของ Market Dominance และ Scale นั่นก็คือการครอบครองตลาดอย่างมหาโหดของเขาเนี่ย มันยังเป็นสิ่งที่ใครยังเทียบได้ยากมากๆครับ เพราะเราอย่าลืมนะครับว่าธุรกิจร้านสะดวกซื้อมันเป็นธุรกิจที่สัดส่วนกำไรไม่ได้สูงอยู่แล้ว Margin เนี่ยมันบางมาก สิ่งที่จะสามารถทำให้ร้านอยู่รอดได้เนี่ยมันคือ volume เท่านั้น ยิ่งถ้าเราจะทำเป็นเครือข่ายร้านสะดวกซื้อแบบ 7-Eleven เนี่ยมันจะต้องใช้ปริมาณที่มหาศาลมากๆครับ ซึ่งปริมาณที่มหาศาลพวกนี้มันไม่สามารถเกิดขึ้นได้โดยข้ามคืน อย่างถ้าเราไปดูเคสจริงของบริษัท TD ตะวันแดงจำกัด ที่เขาเป็นเจ้าของร้านถูกดีมีมาตรฐานเนี่ย เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าเขาต้องมีสาขาเกือบหมื่นสาขากว่าที่แบรนด์เขาจะอยู่รอดได้ ซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าการที่จะไปถึงตัวเลขนั้นได้เนี่ยมันเป็นความท้าทายที่สูงมาก ยิ่งถ้าคุณคมสันทำให้ margin ของตัวเองต่ำลงไปอีกเนี่ย ผมมองว่าเผลอๆอาจจะต้องใช้มากกว่าหมื่นสาขาด้วยซ้ำนะครับ เพราะถูกดีมีมาตรฐานเนี่ยเขาหักกำไรไปอยู่ที่ประมาณ 15%เขายังต้องใช้สาขาเยอะขนาดนี้ ถ้าคุณคมสันทำ margin ให้กับตัวเองน้อยกว่านั้นอีก มันอาจจะเป็นงานหินมากๆ ที่ร้านของคุณคมสันจะสามารถมีกำไรได้ครับ ซึ่งอีกโจทย์สำคัญที่ผมมองว่ามันน่าสนใจเนี่ยก็คือโจทย์ที่เราเรียกว่า network density หรือความหนาแน่นของสาขาครับ เพราะเรารู้อยู่แล้วนะครับว่า 7-Eleven เนี่ยเขาเล่นเกมนี้โหดมากๆ ในหลาย ๆ พื้นที่ที่มีคนอยู่กันหนาแน่น เขาเปิดเป็น 10 สาขาอัดกันในโซนเดียวเขาก็สามารถทำได้ ซึ่งบางคนก็อาจจะคิดนะครับว่า เฮ้ยคุณโจ้ทำแบบนี้ร้านเขาก็แย่งยอดขายกันเองสิ ใช่ครับ เขาจะแย่งยอดขายกันเอง แต่ในมุมของเจ้าสัวเนี่ยมันดีกว่าคู่แข่งมาแย่งยอดขายของเขา เพราะการที่เขาทำ network density แบบสูงๆ อย่างเงี้ย เราต้องยอมรับนะครับว่ามันเป็นการปิดทางของคู่แข่งเลย เพราะถ้าคู่แข่งใหม่ๆ มาเปิดเนี่ยจำนวนยอดขายที่เขาสามารถทำได้ มันก็อาจจะไม่สูงมาก และถ้ายอดขายไม่สูงมากเนี่ยคู่แข่งก็ไปต่อไม่ได้ เขาก็ต้องปิดตัวไปจริงไหมครับ ซึ่งในกรณีแบบนี้มันเกิดขึ้นเยอะมากในหลาย ๆ พื้นที่ที่ 7-Eleven เขาไปปักหลักปักฐานเอาไว้แล้ว คู่แข่งใหม่ ๆ แทบจะเกิดไม่ได้เลยนะครับ แล้วการทำ Network Density มันช่วยได้อีกอย่างก็คือว่า มันทำให้ต้นทุนโลจิสติกถูกลงเยอะ เพราะว่าการกระจายสินค้าหรืออะไรต่างๆ ในพื้นที่เดียวกันเนี่ยแน่นอนนะครับว่ามันใช้ทรัพยากรที่น้อยลงมากกว่าการที่เราจะต้องไปส่งไกลๆนั่นทีนู่นทีอยู่แล้ว ดังนั้นเรื่องของความหนาแน่นในการเปิดสาขาเนี่ยมันก็เป็นโจทย์ที่น่าสนใจนะครับว่าคุณคมสันเองเขาจะใช้กลยุทธ์แบบไหน ในการเอามาหักล้างความได้เปรียบของ 7-Eleven ที่เขามีอย่างมหาศาลแบบนี้ ส่วนเรื่องของอำนาจการต่อรองกับซัพพลายเออร์ที่คุณคมสันเขาอยากจะปฏิวัติเนี่ยหลักๆเลยก็คือว่าเขาอยากจะทำให้ซัพพลายเออร์ของเขามีสัดส่วนกำไรที่สูงขึ้น อันเนี้ยมันฟังแล้วดูดี แต่ถ้าเรามองลึกลงไปจริงๆเนี่ยเกมนี้ผมมองว่ามันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น เพราะเราต้องมองอย่างนี้นะครับว่าคู่ค้าของ 7-Eleven ส่วนใหญ่ เรียกได้ว่าแทบจะทั้งหมดในร้านของเขาเนี่ยเขาคือโรงงานผลิต ซึ่ง mindset ของโรงงานเนี่ยไม่ได้เหมือนกับผู้ประกอบการทั่วไปนะครับ เพราะ mindset ของคนที่เป็นเจ้าของโรงงาน เขามีแนวคิดเรื่องของ volume เป็นหลัก เพราะการที่เราเปิดเครื่องจักรเนี่ยครับ เราจะต้องเดินเครื่องให้เต็มกำลัง ถ้าเราเดินเครื่องไม่เต็มกำลัง เราก็ต้องจ่ายค่า fixed cost เท่าเดิมอยู่ดี ดังนั้นการที่เราใช้ศักยภาพของเครื่องให้มันเต็มที่เนี่ย มันจะทำให้ต้นทุนต่อหน่วยมันลดลงอยู่แล้ว การขายให้มันได้ปริมาณเยอะๆ มันคือ core logic ของธุรกิจโรงงานนะครับ ดังนั้นถ้าคุณคมสันจะบอกว่า ผมคิดค่า GP น้อยกว่า 7-Eleven คุณมาอยู่กับผมไหม ถ้าเราฟังเผินๆเนี่ยมันดูน่าสนใจ แต่ถ้าเรามองในมุมกลับกันเนี่ย เราลองคิดดูนะครับว่าคุณคมสันจะสู้ volume กับ 7-Eleven ได้ยังไง เพราะออเดอร์ที่ CP เขาสั่งแต่ละทีเนี่ยมันเป็นจำนวนมหาศาลมากๆ ดังนั้นการที่ร้านสะดวกซื้อใหม่เข้าไปซื้อเนี่ย เพื่อนๆคิดว่าเขาจะสามารถสู้ volume ได้ไหม ผมมองว่ายังไงก็ทำไม่ได้อยู่แล้ว แต่สิ่งที่ดีที่มันเกิดขึ้นก็คือว่า คู่ค้าเขาอาจจะมีตัวเลือกมากกว่า แต่ผมมั่นใจนะครับว่าสินค้าอะไรที่มันเป็น core หลักของ 7-Eleven เนี่ยเขาไม่ปล่อยขายให้กับคู่แข่งอยู่แล้ว ดังนั้น core หลักพวกนี้คุณคมสันก็จะต้องไปสร้างเองขึ้นมาอยู่ดี แต่ถ้าเป็นสินค้าทั่วๆไปที่เราเจอกันตามร้านสะดวกซื้อเนี่ย ผมมั่นใจนะครับว่าคุณคมสันไม่ต้องไปลดค่า GP ของตัวเอง เขาก็ขายสินค้าให้อยู่แล้ว แต่ที่คุณคมสันจะต้องทำเนี่ย ผมมองว่ามันเป็นการที่จะต้องหา Product Hero ให้กับร้านสะดวกซื้อมากกว่านะครับ ซึ่งที่ผมพูดมาเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นใช่ไหมครับว่าผมพูดถึงหลังบ้านเป็นส่วนใหญ่ ยังไม่ได้พูดถึงแบรนด์ 7-Eleven เลยด้วยซ้ำ เพราะในสายตาของคนไทยเนี่ยแบรนด์ 7-Eleven เขาไม่ใช่แค่ร้านสะดวกซื้อ แต่เขาเป็นร้านที่เราเรียกว่า default option นั่นก็คือว่าเป็นร้านที่คนเลือกเข้าโดยอัตโนมัติ การที่คนนึกถึงร้านสะดวกซื้อเนี่ยสำหรับหลายๆ คนผมมั่นใจนะครับว่าคำตอบที่คนไม่ต้องคิดเลยก็คือ 7-Eleven ซึ่งการที่คุณคมสันจะให้ตัวเลือกใหม่ๆ ให้กับตลาด โดยการสร้างแบรนด์ของตัวเองขึ้นมาแข่งขันเนี่ยผมมองว่ามันเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้ว แต่คำถามก็คือว่าลูกค้าในตลาดจะเข้าร้านของเราบ่อยมากพอไหม ที่จะทำให้ธุรกิจของเราเติบโตได้อย่างยั่งยืนจริงๆ ไม่ใช่แค่ว่าเราจะยอมขาดทุนเยอะๆ แล้วหวังว่าเราจะยึดส่วนแบ่งในตลาดได้ กลยุทธ์นั้นเนี่ยไม่สามารถใช้ได้กับเจ้าสัวอยู่แล้ว เพราะเขามีกำลังทรัพย์มหาศาลมาก เราตัดราคาทุบเขายังไงเขาก็ไม่ตายหรอกครับ ดังนั้นการที่ 7-Eleven เขาได้สัดส่วนในตลาดมามากกว่า 70% เนี่ย ผมบอกเลยนะครับว่ามันไม่ได้มาเพราะโชคช่วย แต่มันมาจากการที่เขาเนี่ยปิดรูรั่วในตลาดมาตลอด ขนาดการที่เขาจะต้อง disrupt ตัวเอง แย่งยอดขายกันเองเนี่ยเขาก็ทำมาแล้ว เพราะฉะนั้นผมก็เลยมองไงครับว่าการที่คุณคมสันจะไปแข่งกับ 7-Eleven ในกฎเกณฑ์เดิมที่เขามีมานานแล้ว ที่เขาเป็นคนเขียนขึ้นมาด้วยเนี่ย เราจะไม่สามารถชนะเขาได้ง่ายๆ เพราะเกมของ CP เนี่ยก็คือว่าเขามีสเกล มี volume มี supply chain มี brand habit อะไรพวกนี้มันล้มไม่ได้ง่ายๆอยู่แล้ว การจะเปลี่ยนพฤติกรรมของคนเนี่ยมันใช้เงินมหาศาลมากนะครับ ยิ่งพฤติกรรมของคนตรงนั้นมันอยู่ในมือของคู่แข่งที่แข็งแกร่งมากๆอย่างเจ้าสัว มันแทบจะเป็นไปไม่ได้ในการแข่งขันในสนามเดิมที่เขามั่นใจอยู่แล้ว สิ่งที่ผมมองว่าคุณคมสันจะต้องทำเนี่ยมันคือการที่เขาจะต้องให้นิยามใหม่ไปเลยกับร้านสะดวกซื้อ พูดง่ายๆเลยก็คือว่าเขาจะต้องทำร้านสะดวกซื้อยุคใหม่ขึ้นมา ไม่ใช่ร้านสะดวกซื้อแบบเดียวกับ 7-Eleven อย่างถ้าเขาจะทำ Smart Convenience Store เนี่ยหรือว่าร้านสะดวกซื้อที่ผูกติดกับเทคโนโลยี และเก็บ Data อย่างเต็มรูปแบบ เหมือนกับที่ Amazon เขาทำในอเมริกา แบบนั้นเนี่ยผมมองว่ามันยังเป็นอะไรที่ 7-Eleven เข้ายังไม่ถึง ถ้าเราจะไปชนกับยักษ์ เราก็จะต้องเปลี่ยนกติกาใหม่ก่อน หาสนามใหม่ที่จะแข่งกับเขา ไม่ใช่เดินเข้าไปในเวทีเดียวกันที่เขาครอบครองมานาน อย่างนั้นเข้าไปยังไงก็ตายอยู่แล้ว เพราะเจ้าสัวคนอื่นก็ไม่รอดเหมือนกัน คุณคมสันจะต้องสร้าง sub-market ให้ได้ครับ ซึ่งนี่แหละครับมันเป็นบทเรียนสำคัญ ไม่ใช่แค่กับ Flash หรือว่าคุณคมสัน แต่กับเจ้าของธุรกิจทุกคนเลยนะครับ เพราะในโลกของการแข่งขันเนี่ยเราไม่สามารถไปแข่งขันในสนามที่คู่แข่งของเราถนัดมากๆได้ เพราะคู่แข่งของเราถ้าเขาเก่งมากๆ เขาจะสร้างกำแพงขึ้นมาอยู่แล้ว ยิ่งเขาได้อยู่ในตลาดนี้นานแค่ไหน กำแพงพวกนั้นเนี่ยมันก็จะสูงมากเท่านั้น ถ้าไม่เชื่อเราลองไปดูอย่าง KFC สิครับ เราจะเห็นนะครับว่า KFC หลักๆ ก็ขายไก่ทอดทั่วไป แต่ทำไมแบรนด์อื่นถึงไม่สามารถแข่งขันแล้วชนะได้สักที เหตุผลก็เป็นเพราะว่ากำแพงพวกนี้แหละครับ ดังนั้นเราจะต้องหาสนามใหม่ แล้วตั้งกติกาขึ้นมาเอง ซึ่งในตลาดนั้นเนี่ยผมมั่นใจนะครับว่ามันยังมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่คู่แข่งของเราเนี่ยยังไม่ถนัด 100% อะไรพวกนั้นมันถึงจะเป็นช่องว่าง เพราะการตลาดและการวางกลยุทธ์ธุรกิจเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของการที่ว่าใครแข็งแกร่งกว่ากันเพียงอย่างเดียว แต่มันเป็นเรื่องของการที่ใครสามารถเลือกสนามแข่งขันได้ดีกว่ากัน ในกรณีของคุณคมสันเนี่ยผมมองว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะครับที่เขาจะเพิ่มตัวเลือกเข้ามาในตลาดให้กับพวกเรา การที่เราปล่อยให้แบรนด์ใดแบรนด์หนึ่งเขาครองตลาดเยอะขนาดนี้เหมือนกับ 7-Eleven เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่ดีในระยะยาวอยู่แล้ว ดังนั้นถ้าคุณคมสันสามารถทำได้ ยังไงมันก็เป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วครับ ผมก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ